นับจากนี้ไปเราจะเริ่มเห็นคนที่ออกมาพูดด้อยค่าประเทศไทย และกล้านำเสนออย่างไม่ละอายใจ ตอนนี้มีออกมาให้เห็นแล้วครับ เราเห็นได้จากกรณีที่เขมรขอส่งผู้บาดเจ็บเข้ามารักษาที่ประเทศไทย หลายๆโรงพยาบาลที่เขมรขอเข้ามารักษา ได้ถูกโจมตีจากทหารเขมร แต่ก็มีคนบางกลุ่ม ออกมาด้อยค่าออกมาโจมตีฝ่ายความมั่นคง ที่ไม่อนุญาตให้ทหารเขมรเข้ามา ด้วยการบอกว่าต้องมีมนุษยธรรม และมันจะเป็นการทำผิดสนธิสัญญากรุงเจนีวา แต่กลายเป็นว่าคนเหล่านี้กลับไม่พูดอะไรเลย ในวันที่ทหารเหยียบกับระเบิด ในวันที่มีการโจมตีโรงพยาบาล ในวันที่มีผู้เสียชีวิตจากการโจมตีของเขมร ที่ยิงเข้าใส่ร้านสะดวกซื้อ แต่เมื่อเขมรขอทำเรื่องส่งผู้บาดเจ็บเข้ามารักษาในประเทศไทย กลับดาหน้าออกมาโจมตีทหาร โจมตีฝ่ายความมั่นคงว่าไม่มีน้ำใจ ไม่มีมนุษยธรรม ผมไม่เห็นคนเหล่านี้ปกป้องคนไทยเลยครับทำให้เห็นสองอย่างเลยครับว่า มีคนฉวยโอกาสที่จะทำให้ประเทศไทยแย่ลงในสายตาประชาคมโลก และคนที่ฉวยโอกาสมันก็คือคนไทยด้วยกัน และอย่างที่สองก็คือทำให้เราเห็นเลยครับว่าเกียรติและศักดิ์ศรีของคนกัมพูชาหรือคนเขมรไม่มีเอาซะเลยครับ โกหกสร้างข่าวเท็จ เวลาเดือดร้อนมาขอความช่วยเหลือ พอขอความช่วยเหลือไม่ได้กลับโทษคนไทยว่าไม่มีน้ำใจ ไม่มีมนุษยธรรม ตอนนี้ต้องดูว่าประชาคมโลกประเทศไหนครับ ยอมรับเขมร เพราะมันมีหลักฐานให้เห็นได้อย่างชัดเจนแล้วครับว่าเขมรเป็นประเทศที่อันธพาลโกหกสร้างข่าวเท็จ แม้แต่การนำเรื่องเข้าสู่ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ มติที่ออกมาก็ไม่ได้เข้าข้างเขมรครับ เพราะว่า ยู เอ็น เอช ซี อาร์ เห็นหลักฐานแล้วว่าเขมรทำผิดจริง สิ่งที่เขมรทำทั้งเป็นการขุดคูเลต มีการยิงปะทะกันจนทหารเขมรเสียชีวิต การวางกับระเบิด ซึ่งเป็นกับระเบิดใหม่ การยิงใส่โรงพยาบาล การยิงใส่ชุมชน ละเมิดทั้งสนธิสัญญาออตโตวา ละเมิดทั้งสนธิสัญญากรุงเจนีวา สร้างข่าวปลอมที่พิสูจน์ได้ว่าเป็นข่าวปลอมอย่างแท้จริง ขนาดเรายังรู้ แล้วผู้บริหารระดับความมั่นคงของแต่ละประเทศ เขาจะไม่รู้แล้วครับว่าเขมรทำแบบนี้ ผมเชื่อว่าไม่มีชาติไหนไม่มีประเทศไหนที่เชื่อเขมรหรอกครับ เพียงแต่เขาต้องรักษาท่าทีเท่านั้นเอง และเมื่อเราเห็นสหรัฐอเมริกาออกมาหนุนเขมรอย่างเต็มที่ ทั้งเรื่องการต่อสายตรงมายังผู้นำไทยและผู้นำเขมรให้ไปเจรจาหยุดยิงอย่างไม่มีเงื่อนไข ทั้งเรื่องของว่าที่ทูตประจำประเทศไทย ที่พูดจาเข้าข้างเขมร เขาจะสามารถตีมึนต่อชาวโลกได้อย่างไรครับ ซึ่งเขาอาจจะบิดเบือนโดยใช้สื่อโซเชียลมีเดียที่เขามีให้เสนอข่าวให้ร้ายไทย แต่อย่าลืมว่าโซเชียลมีเดียมันไม่ใช่ของเขาฝ่ายเดียวนะครับทุกวันนี้ การที่อเมริกาเข้าข้างเขมรช่วยเหลือเขมร ทั้งที่รู้ว่าเขมรเป็นประเทศที่โกหกมดเท็จทำผิดสนธิสัญญาที่ได้ลงนามไว้ทำผิดกฎหมายระหว่างประเทศ โจมตีก่อน และยังเป็นประเทศที่มีการประกาศว่าเป็นประเทศที่เป็นศูนย์รวมของการก่ออาชญากรรมทางไซเบอร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ที่สำคัญคนที่ประกาศเรื่องนี้ก็คือประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แล้วลองนึกภาพนะครับ อเมริกาหนุนเขมรเต็มที่ แต่ย้อนแย้งกับหลักฐานที่ปรากฏออกมา แล้วคิดว่าอเมริกาจะแถอย่างไรต่อไปครับกับเรื่องเหล่านี้ ผมเชื่อว่าทั้งจีนรัสเซียและฝ่ายที่อยู่ตรงข้ามอเมริกา คงใช้เรื่องนี้ไปขยายผลอย่างแน่นอนครับ และเพื่อเป็นการตัดไฟตั้งแต่ต้นลม ไม่ให้เกิดปัญหาในอนาคตในเรื่องของพื้นที่ทับซ้อน ซึ่งเราอาจจะมีโอกาสเสียดินแดน จากการเข้ามาของมหาอำนาจ สิ่งที่รัฐบาลไทยจะต้องทำด่วนก็คือ ยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และ สี่สิบสี่ ครับ เพราะเรามีเหตุอันสมควรที่ให้ยกเลิก นั่นก็คือเขมรละเมิดสัญญา และยังก่อสงครามกับประเทศไทยครับ